สวัสดีจ้าคุณพี่ ฮัลโหล
ชวนชวนมาก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันในเกม
โอ้ โอเค อาซุจิคารุตะ
ฮัลโหลพลอย
ไม่มีคนชื่อพลอย
พลอย อันนี้ใครอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โทรหาใครอะ
ก็พลอยไงพลอยชวนพี่เล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่น้องลิจี้น้องลิจี้
ก็บอกว่าชวนมาเล่น Free Fire ใครนะ
น้องลิจี้ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พลอยหรอก
ก็พลอย พลอยน้องลิจีเป็นอะไรกับพลอยอ่ะ
เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับแล้วมาเล่นไอดีพลอยได้ไงอ่ะ
น้องลิจี้แอบเข้าบ้านมานะ
อ่าอ่าอ่าลิจีก็ลิจีมาลุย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 
เอ้า ไม่คุยกันก็เหรอ ไม่สงสัยไปมากกว่านี้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราเล่นไปแล้วส่งสายไปกันแหละ
โอเค น้องลิจี้เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าฝีมือการเล่นของน้องลิจี้เนี่ย
ว่า
สุดยอดมาก
เก่งมาก
อืม
อาลิจีอยากโดดไหนอ่ะพาโดดเลย
โดด ไม่เอาอะน้องลิจี้ไม่ชอบโดดเองอะ
ได้หมดอ่ะ ถ้าลิจีเก่งลิจีโดดให้พี่หน่อย
เอาโยนหัวมาสิมา โยนหัวมาสิเฮ้ย
เอ้า
คุณพี่รู้จักเขาว่าโยนหัว อ้าวเราโดดทำไมอะในบอกให้ลิจี้โดดอะ เอ้าอะไรวะเนี่ย อ้าวแล้วลงทำไมโรงงานโอ้โหเขาโดดกันตั้งแต่ชาติที่แล้วคุณพี่โดดตอนนี้ลงไปก็ตายหมดไหมอะมันวิ่งคุณพี่มันวิ่งเต็มไปหมดแล้วมันเจอ
มัน อ๋อเราเราก็วิ่งด้วยไงเราก็วิ่งด้วย
โอเคโอเคน้องจี้จัดการเองคุณพี่ไม่ต้องห่วงมันแล้วมันอยู่ข้างล่างน้องจี้เห็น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 บันไดเห็นบันไดเต็มเต็มดอกมันให้ไปไหนวะโหคุณพี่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 
พี่ฆ่ามัน ลิจีลิจีฆ่ามัน
มันอยู่นี่คุณพี่มันอยู่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
มันมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันจะตายแล้วลิจี
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บคุณพี่มันเจ็บมันเจ็บมันไม่เห็นหรอก
เออลิจียิงหลังเออสวย
โอ้ยน้องลิจี้ยิงมันยิงมันน้องลิจี้ไปจบ Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
ซ้ายขวาขวาเข้าลิจีขวาเข้าขวา
เอ้า อันนี้มันเรียกว่าวอร์มมือ
เอ้ยมีคนมีคนมีคน
อ๋อมีคนยิงน้องลิจี้มีคนยิงน้องลิจี้น้องลิจี้มีขดาบบ้าน้องลิจี้มีขดาบมันจะเอาอ้า
อ่า
น้องลิจี้ล้วง
เดี๋ยวพี่สู้มันให้ลิจีไม่ต้องกลัว
ไม่ไม่ใช่คุณพี่คุณพี่
พี่จะปก ว่าว่า
ทำไมมึงไม่ดึงกูก่อนวะ
ดึงได้ยังไงเรามันวิ่งตามมันไล่ฆ่าพี่อยู่
โอ้โห โอ้โหคุณพี่โอ้โหตูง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 
ลิจี พี่จุก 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 ลิจีดู
จุกจุกติดติดเออตูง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 เออ
ลิจีดู ดู อ๋อ ลิจีดู ลิจีดูพี่จ้า
มาคุณพี่น้อยจี้มีของเต็มแหละปะ
ลิจีเล่นเกมนี้มานานยังอะ
นานแล้ว
แล้วลิจี
น้อยจี้เล่นเล่นจนขึ้น Grandmaster แล้ว
ไหนโชว์โชว์หน่อยตานี้ต้องโชว์แล้วมั้งใช่ไหม
บอกแล้วไงถ้าชัวร์เรียกเข้าจะมาข้อให้ไปเป็นว่าเข้าทีมเข้าทำไงอะ
อ๋อ
น้อยจี้ไม่ชอบเป็นตัวแข่งอะ
แล้วรู้จักจัดจัดติ๊บอะไรเงี้ยไหมถ้าเขาเป็นแคทตรง caster เลยอยู่ยูทูบเบอร์เป็นสตรีมเมอร์อย่างจัดติ๊บเนี่ยไอดงไอดอล
ก็คุณพี่ไม่ใช่หรอ
แล้วรู้จักเหรอ
ไม่รู้ว่ามีคนบอกว่าให้มาเล่นมาให้มาเล่นด้วยหน่อยนอริจิก็เลยเออสละเวลามาเล่นด้วยซะหน่อยก็ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอะมิดังวะเอ้ยไม่มีคนนะมันมีคนมันมีคนข้างหน้ามัน
โอเคโอเครอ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 
มันอันนี้มาเลยมันปั่นจักรยานมา
มีปั่นจักรยานด้วยเหรอ
ใช่น้อยจี้เห็นมันปั่นจักรยานมันเพื่อนมันมาด้วยน้อยจี้ตายห่าแล้วคุณพี่ลาก่อน
ยัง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 ไม่ตายไอวงไอวอลไม่มีเหรอ
ตายตายมันฆ่าน้อยจี้แล้วไม่มี สลับปืนไม่ทันอะมันล่อยน้องลิจี้ว่ะมันลุมโซ่ลุมหนึ่งเออคุณพี่โอ้โหน้องลิจี้อะมันน้องลิจี้ยังจุกมันนะคุณพี่โดนเข้าหัวดอกเดียวตายเลยรอบเมื่อกี้
เออโอ้ย โอ้โหดมากดอกเดียว
คุณพี่ไม่เห็นเก่งเลยอะ
พี่ยังไม่ค่อยได้ยิงพี่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
ไหนเขาบอกว่าจัดดีบนี่คือแบบเกม เอฟ พี เอส นี่คือสุดโหดเลยนะ
เอ้ยมันก็จริงแต่ก็แหมมันก็ต้องให้เวลา warm กันบ้างแหละ
วอร์มสามเกมแล้วนะ
ก็เกมแรกไม่มีปืนเกมสองไม่มีปืนไงนี่อันนี้ได้ warm เกมนี้ได้ warm ลิจิแล้วลิจิมีแฟนยัง
ไม่มีหรอก <laughs> ถามอะไรเนี่ย
อ้าวยังไม่มีแฟนเหรอที่ที่โรงเรียนไม่มีคนมาชงมาชอบอะไรเราอย่างนี้เปล่า
มีสิน้อยจี้สวยขนาดนี้จะไม่มีได้ยังไง
ไม่มี แล้วคนที่มาชอบเราเขาชื่ออะไร
<laughs> มันชื่อไอ้ปุ้งเน่ง
โป้งเหน่งเหรอ
อืม
เป็นโอ้ยลิจี้
ตายแล้ว
พี่พี่โต๊กพี่โต๊ก
โหน้องลิจี้มีปืนคู่
ไม่มีเหรอ ปืนคู่
อืมโคตรโหดเลยเราเจอกัน
ลิจี้นี่โหดมากอยู่นะ
หมายถึงฝีมือเหรอ
หมายถึงฝีมือนี่แหละ
โอ้โหคุณพี่ถ้าฟี่ปากเนี่ยเอาอยู่นะเมื่อกี้ตับเมื่อกี้ได้อยู่นะคุณพี่ไม่เอาอะไรเลยเหรอเนี่ยน้อยจี้เลยบอกว่าเรื่องบางเรื่องนะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วแหละไม่ต้องท้อไปนะถ้าสมมติว่าจะแบบชงให้เราเททิ้งแบบเนี้ยก็ไม่รู้หรอกเมื่อไหร่จะดังอะก็เข้าใจ
เราจะมองทุกอย่างเป็นตับได้ยังไงเรา
น้อยจี้เห็นคนข้างหน้าน้อยจี้เห็นคน
ลิจี้ลิจี้คนคนคน
โอ้ปืนอะไรเนี่ยไม่ดีเลยซูมไม่ได้ด้วยซูมไม่ได้เออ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 ยิงใคร
โอ้ซูมไม่ได้ปืนซูมไม่ได้
คุณพี่ทำไงเนี่ย
ลิจี้ต้องยิงมันเพราะว่ามันเจ็บหนักมาก
ไม่เอาอะไม่ยิงปืนน้อยจิก็ซูมไม่ได้ <laughs> ไม่น่าเลยปืนคู่กูเนี่ยปืนคู่อะไรเนี่ยเปลี่ยนปืนก่อนเถอะขอร้องละปืนอยู่ไหนวะเดี๋ยวมึงเจอกูหาปืนใหม่ก่อน
ว้า
<laughs> โมโหนะ
ลิจี้มียาไหม
มีมีคนพี่อยู่ไหนเอามาเอาชิ
อ๋อขอบคุณครับเฮ้ยลิจี้นอกจากจะสวยแล้วก็ยังใจดีอีกนะเนี่ย
ใช่น้อยจี้มาส่งก็เป็นนางสาวไทยมาอ้าน้องลิจี้โดนยิงจ้ะไอ้เออเรียบร้อยคุณพี่ช่วยน้องลิจี้ด้วยมันอยู่บ้านนั้นเห็นไหมไม่สิชุบ
มา
มันมันมาอ้อมแล้วมันอ้อมมามันอ้อมมาคุณพี่มันอ้อมมา มาดิวะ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 
ข้ามอะไรลิจี้ ล้ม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 ลิจี้มันล้ม
เอาแม่งเลยซ้ำเลยน้อยจี้ซ้ำโมโหแม่งเอาไงอะมันแค่ล้มอะคุณพี่บอกว่าเพื่อนมันอยู่แถวนี้นะแน่จริงก็ออกมาชี้เห็นไหมมันเจอเรามันก็ตายหมดแหละ
มันตายลิจี้มันตาย
ตายแล้วก็น้อยจี้
มันอาจจะมีเพื่อนมันก็ได้นะอ่ะลิ้นจีดูดลิ้นจีดูดเดี๋ยวพี่ cover ให้
เรียบร้อย
สวยลิ้นจี
ขอบคุณจ้า
หมายถึงทำได้ดีมากน่ะ
อ๋อของคุณพี่ดาบคุณพี่ไม่มีไฟแล้วดาบนอริจิมีไฟด้วยนะ
ทำยังไงให้มันมีไฟอ่ะ
มันเป็น skin อะ คุณพี่เหลือเก้าคนสุดท้ายอะเก้าคนสุดท้าย
เราจะเป็นแชมป์ไหมลินจี
อนาคตแชมป์อยู่ไม่ไกลบอกเราไม่ค่อยอยากจะแบบอันนี้คือแค่เล่นขำๆนะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเอาจริงอาจจะเป็นยังไง
ตายตั้งแต่แรกเลย
<laughs> ลิ้นจีพี่มีบางอย่างที่พี่จะต้องถามลิ้นจีนะ
ว่าไงเลย
พี่เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นพี่อยากจะถามว่าไอวอลมันกดยังไง อันนี้ใช้ปืนไอวอลไหม
ไอวอลมันไม่ใช่ปืนไอวอลมันกดเลขหกไง
ไม่เชื่ออันนี้คือปืนไอวอล
ปืนไอวอลอะไรหน่อยโอ้มีคนยิงมา
โอ้ย
ใครยิง
พี่ยิงพี่ยิงพี่
อะไรวะเนี่ย
ดอกซากุระเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้สะสมแลกของรางวัลจากเกม FreeFire เฮ้ยมีคนยิงมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาเอามันเลยเอามันเลยเรียบร้อยมันจีข้ามมาแล้ว
คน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  โอ้ยเลจิเก่งมากโอ้โหเลจิโหด
เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่อยากจะเอาจริงวะ <laughs> คุณพี่เหลือแปดคนแล้วก็เหลือแปดคน
เราจะทำได้ใช่ไหมลินจีลินจีบอกพี่มา
ใช่ เราจะเป็นแชมป์เราจะเป็นแชมป์นะตอนนี้
เราจะต้องทำได้ เราต้องเล่นด้วยกันเราต้องไปด้วยกันทำอะไรก็ต้องทำด้วยกัน
ไปด้วยกันไปได้ไกลไปไป let's go let's go คุณพี่โอ้มีคนข้างหน้ามีคนเอามันเอามันมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นมันวิ่งมันหลบน้องลิจี้ได้แปลว่ามันเล่นเป็น
ไปเลยลินจี อ่า พอพอพอ มันก็หลบพี่ได้เหมือนกัน
ถ้ามันยืนเฉยๆแปลว่ามันหลบไม่เป็นเอ้ยมันเล่นไม่เป็นมึงเอาไงอะมึงเอาไงวะมึงเอามาสิ
เอา ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลินจีขึ้นแล้ว
น้องลิจี้จัดการเมื่อกี้น้องลิจี้ยิงแอดน้องลิจี้ยิง ice wall มันบอกเลยเมื่อไหร่มันจะออกมาออกมาสิวะเพื่อน โอ้ยโอ้ยอย่าทำเราขอโทษ
ลินจีมันมี barrier
มันโว้คุณพี่มันมีหลายตัว
เออมันมี barrier ลินจี
อ้าวคุณพี่ล้มอ่ะ
พี่ล้อมพี่ล้อมพี่ล้อมลินจีลินจีต้องช่วยลินจีต้องช่วยแล้วช่วยเหลือ
น้องจี้ช่วยไม่ได้หรอก
ช่วยเหลือ
ทำไงดีวะ
ต้อง ต้องสู้มัน
น้องจี้สู้ไม่ได้อ่ะคุณพี่ใจเย็นไว้คุณพี่ใจเย็นไว้น้องจี้มาแล้วน้องจี้มาแล้วกลาง
ช่วยเหลือ
ice wall มั่วซั่วเลยวะไม่มียาด้วยอะใช้
โอ้ขอบคุณครับ
skill ดิโอ้ ice wall น้องจี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะตอนนี้หมดแล้วอะขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปเอาของมาไอ้เมื่อกี้
ลินจีเรา เรา เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่นั่งลำบาก
สถานการณ์คับขัน
มันเจ็บหนักมากเลยจี
น้องจี้อ๋อมันอยู่อ๋อมันอยู่อ๋อมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งหนี้
อีกนิดเดียว โอ
น้องจี้วิ่งตามน้องจี้วิ่งตามมันเข้าบ้านมันกระโดดเข้าบ้านมันกระโดดเข้าบ้านดูหลังน้องจี้ไปก่อนดูให้หน่อยดูหลัง
ไปมันลินจี ได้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 ดูดูดูให้อยู่ดูให้อยู่
ไปจัดไป
เราต้องสู้เราต้องสู้แล้ว
เราต้องสู้เลยมันเหลือห้าคนสุดท้ายแล้วคุณพี่เกมเราถึกควันหรือเปล่าวะเนี่ยมันมาหนึ่งมันมาสองนับหนึ่งสองสามบุกไปเลยเอ้ยคุณพี่คุณพี่ยังไม่ทันได้เข้าคุณพี่จะตายอีกรอบแล้วไอ้นี่ก้อนพันยาก้อน
จังหวะนี้ ไปไหม ไป มันวิ่งหนีไปลินจี
มันไม่ได้วิ่งนี่หรอกมันลบในบ้านนะเลยเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ย
ลินจีเราต้องสู้ได้
เอาจัดการมาเลยจ้ามาเดี๋ยวน้องจี้จะเข้า
ซ้าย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 ลินจีซ้าย
ตายแล้วเหรออยู่ไหนวะโอ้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  โอ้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 น้องจีเออนั่นแหละตัวนะคุณพี่ดึงน้องจีดึงดึง
สวยสวยสวย มันไม่มียาลิจิเราก็ไม่มียาลิจิ
คุณพี่ใช้ skill สิเออ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นสวลีกิกก็
มันน้องมันเงงมันน้องมันเองนกมันน้องมันน้องเนง
ลิจิเราเราจะสู้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้อย่าเพิ่งเสียออกไปสิเฮ้ยมันอยู่ตัวนึงนะเมื่อกี้โอ้คุณพี่
อ้า เออหิวของ ลิจิลิจิมีสไนเออ
อ๋อ เอ๊ะน้องจีไม่ทันมันนะมันคนมันยิงก่อนอ้าวมันชนะเลย
โอ้
โห
เราได้ที่สอง พี่ขอโทษ
ถ้าหากเราเรามียานะ
ทำไมลิจิไม่ใช้ความสามารถในการเป็นพยาบาลของน้องลิจิอ่ะในการรักษาคนไข้อ่ะ
ไม่มัน น้อยจีไม่ได้เอามา <laughs> คืออย่างนี้นะคุณพี่เนี่ยแหละอันเนี้ยน้องจีอันเนี้ยคือน้องจีแบบใช้มือเดียวเล่นอะขอโทษทีถ้าหากว่ายังแบบโหดแค่นิดหน่อยเพราะว่าใช้มือเดียวเล่น
ขออีกสักตาได้ไหมลินจิ
ไม่เอาอะเหนื่อยแล้วขี้เกียจแล้วน้องจีง่วงนอนแล้วแม่ตามไปนอน bye bye นะคุณพี่ขอให้คุณพี่ดังเร็วๆนะน้องจีเอาเป็นกำลังใจให้นะคุณพี่จัดตีบไปแล้วจะเจอกัน
ครับครับ
bye bye
ครับครับครับ